คิดถึงคุณตาเหรอคะ อีโมจิของตาน้อย อีโมจิของตาน้อย เออ อืออ่าเล่นกล้องเล่นกล้องให้หมามีหน่อยเล่นกล้องให้หมามีหน่อยคนดีฮานะหนูจะเป็นตัวหนูจะเป็นตลกสาว เออ เก่งมาก เก่งจังเลย โอ้ยคุยเก่งจังเลยค่ะ ลูกสาวใครเนี่ย คุณยายใส่ถุงมือคนละสีให้เลยเหรอลูก <laughs> เออคุยเก่งจังเลยนะอ๋อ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 หิวเหรอคะหนูหิวเหรอคะหนูหิวเหรอโอ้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 น่าสงสารจังเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาตาชาอืม no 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 ไม่ร้องไห้ no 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 smile no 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 ไม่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 เบรกไม่สวยแบบนี้ไม่สวย ค่ะ เออ เออ no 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 แบบนี้ไม่สวยยิ้มค่ะ ยิ้ม smile ยิ้มดูดูหน้าแบบนี้อ่า เออ อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มแบบนี้ ยิ้มอ่าเก่งมาก very good เออ very good เออ เก่งเก่งโหเก่งมากเลยนะเนี่ย เก่งมากเลยนะเนี่ยอู้อู้อู้ว้าว เก่งมากค่ะ very good นาตาชาเอาอีก เอาอีก เอาอีก พูดพูดอีกค่ะ โอ้โห เบ่งจะเบ่งเสียงสุดฤทธิ์อู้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  no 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 ไม่ร้อง โอ้ไม่ร้องอีโมจิโอ้อะจุ๊บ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 